ซอสไข่กุ้งนี่เอาไปกินกับแซนด์วิชก็ได้เนาะเอาไปทาแซนด์วิชเนาะแล้วก็ขนมปังไปอบนะนี่อุ้ย มันก็ดี โอ้ย นี่มันญี่ปุ่นชัดๆ มาแล้วรอตั้งนานสวัสดีแม่บุ๊กด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานเนาะสวัสดีทุกคนด้วยครับผมบาส BB Memory ครับแล้วก็บุ๊ก BB Memory กันนะบีบีทำอะไรอยู่เนี่ยคะ บีบี กินอะไรโอ้โหเข้าห้างทีต้องได้ของมากินทีนึงอะไรคะนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ว้าวพูดก่อนเยลลี่
พูดก่อน
นี่นี่
อ๋อเยลลี่เหรอคะอ่ะมาแกะให้บีบีด้วยค่ะ
กินไหมคะ
ไอ้กี
ทุกคนวันนี้เรามาซื้อของนะครับ จะไปทำอะไรกินอีกครับวันนี้
อูด้งผัดกิมจิ เอ้ย เอาใหม่
คิดเองลืมเองขออีกรอบหนึ่ง
อูด้งผัดเบคอนกิมจิซอสไข่กุ้งค่ะ
โอ้โห เส้นอูด้งเรายังไม่เคยทำเลยนะฮะนี่ฮะเส้นอูด้งครับมาเป็นปึกฮะมันคือแป้งล้วนๆเลยทุกคนคือเพิ่มหน่อยช่วงนี้กำลังหนาวหน้าหนาวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายหน่อยฮะแล้วก็มีโอ้ทุกคนเบคอน ป้อนอะไรป้า เยลลี่บ้านนี้กินอะไรอ้วนๆอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็มี
ไข่กุ้งค่ะ
ไข่กุ้งทุกคนเอามาเป็นแพ็คเลยฮะวัตถุดิบก็มีแค่ 3-4 อย่างนี่ฮะไม่เยอะครับจะบอกว่าแค่เบคอนก็น่ากินแล้วอ่ะอันนี้อะไรคะ
ไอ้กี
โอ้โหหน้าเขาฟินมากเลยเวลากินเยลลี่โอ้ย ย้ำมี
น้ำ
ย้ำโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีทำครับวันนี้เชฟบุ๊กจะทำให้ดูนะครับนี่ฮะอย่างแรกคือเราต้องเอาเส้น
เส้นไปต้มในน้ำร้อนในน้ำเดือดค่ะ 1-2 นาทีค่ะ
วันนี้พูดผิดพูดถูกนะมามะ
เอามาดูลูกอยู่
อ๋อเราจะเอาเส้นไปต้มก่อนเลยนะครับมา ไป นี่ต้มเส้นอุด้งก่อนนะครับทุกคนต้มสักกี่นาทีคะ
1-2 นาทีก็ได้ค่ะ
1-2 นาทีช่วงนี้เราไปทำอะไรก่อนคะ
ทำซอสไข่กุ้งค่ะ
ไปที่รักมานี่ฮะวัตถุดิบในการทำซอสไข่กุ้งมีแค่3อย่างนะครับมีอะไรคะ
ไข่กุ้ง มายองเนสค่ะ แล้วก็ซอสพริกนะคะ
แค่นี้เอง
เริ่มจากใช้มายองเนสนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
เทลงไปเลยนะคะ
ฮะถ้วยหนึ่งนะครับเราก็กล่าวเองว่าเราชอบแบบไหนนะฮะแต่ถ้าเกิด
ตามด้วยซอสพริกนะคะ
จัดไปค่ะซอสพริกก็1ถ้วยเต็มๆนะครับถ้วยบ้านเราก็ประมาณนี้นะฮะไปซื้อที่ร้าน20ได้นะฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็
ไข่กุ้งค่ะ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ
แล้วชอบป๊าป๊าไหม
ชอบค่ะ
สัก2ช้อนใหญ่ๆ3ช้อนเลยฮะเนี่ยทุกคนไข่กุ้งที่ซื้อมาแล้วแบบกินเล่นได้เลยนะครับ ฟังเสียง คนไปเลยครับนี่ นี่เอาไปกินกับแซนด์วิชก็ได้เนาะแล้วก็ขนมปังไปอบนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทาซอสไข่กุ้งแบบนี้เนาะจะบอกว่าซอสไข่กุ้งในความคิดของเฮียเนี่ยอ่ะกินก่อนกันนะ
เป็นไงคะเผ็ดไปไหมคะอูด้งก่อนนะคะ
อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
เอาไข่กุ้งอีกไหมคะเอาไข่กุ้งอีกไหมคะ
เดี๋ยวไว้โรยหน้าค่ะเดี๋ยวหมด
ได้ มาไปดูอูด้งก่อนนะคะ
<laughs> ทำซอสไข่กุ้งเสร็จนะครับผมเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับรอผัดอูด้งให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเอาอูด้งเนี่ยมาคลุกกับซอสไข่กุ้งนะครับเริ่มอย่างแรกในการผัดอูด้งเราต้องเอา
เอาเบคอนลงไปผัดก่อนนะคะ
จัดไปค่ะ
เทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะนิดเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกจากเบคอนค่ะ
ที่เราเอาเบคอนลงไปผัดก่อนเนี่ยเพื่อ
ให้น้ำมันมันออกมา
นี่ครับเบคอนของเราฮะ ไปเลยนี่อุ้ย มันก็เด็ด นี่ทุกคนน้ำมันเริ่มออกมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนตักออกมาพักไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะผัดอูด้งกับกิมจินะคะ
นี่ทุกคนดู เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็กหออีกเมนูหนึ่งนะแค่มีเส้นอูด้งกับเบคอนนะครับส่วนซอสไข่กุ้งเนี่ยก็ใช้แค่3อย่างไปที่ อุ้ย ใครมาอ้าวปิดประตูใส่ป้าเลยบีบีจะไปไหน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 โอ้โห เฮ้ยซ่าไปหาป้าใช่ไหม อ่ะจุ๊บปากเลยจุ๊บปากหมี โอเค เข้าไปเลยในบ้านนั่นน่ะ นี่ฮะทุกคนเส้นอูด้งเราต้มได้เรียบร้อยครับหยิบขึ้นไปผัดเลยครับ นี่ครับ ทุกคนหน้าแม่บุ๊กนี่เริ่มออกหรือยังฮะแบบว่าสวยนะแบบเนี้ยอย่าผอมนะถ้าผอมไม่สวยจริงๆต้องตอนนี้กำลังดีนี่ครับกิมจิฮะ หลังจากนั้นก็
ซอสโคชูจังนะคะ
นี่ครับ2ช้อนครับ
ใส่ซอสสำหรับผัดนะคะ
นี่ครับซอสผัดที่ขาดไม่ได้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะฮะ
ปิดแก๊สนะคะแล้วก็ซอสไข่กุ้งค่ะลงไปคลุกค่ะ
นี่ทุกคนเทลงไปเลยครับ
คลุกเคล้าค่ะ
ยำเลยฮะเรียกว่ายำก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอ้ยมีผึ้งด้วยมะระวังสงสัยเราจะหวานกันเกินไปตอนนี้ตัวซอสไข่กุ้งลงไปเคลือบที่เส้นอูด้งหมดแล้วนะฮะ ว้าวคืออะไรอ่ะ ยุงกัดโอ้โหนี่เลยครับยุงกัดฮะมาพอละมาเดี๋ยวไปกินข้าวกัน มาทุกคนเรียบร้อยครับผมขอชื่อเมนูอีกรอบค่ะ
อูด้งผัดเบคอนกิมจิซอสไข่กุ้งค่ะ
น้องบีบีก็กินลำไยอยู่ข้างหลังนะครับมาวันนี้เรามีพิเศษด้วยทุกคนเรามีไข่ปลาแซลมอนนะอิคุระเดี๋ยวมาโรยด้วยนี่ โหเรียบร้อยฮะทำอะไรอ่ะ <laughs> บีบีกินไข่กุ้งหลังจากนั้นทุกคน นี่ฮะสาหร่ายแบบผงครับ
อืม
โหย นี่มันญี่ปุ่นชัดๆเป็นไงครับทุกคนสวยไหมฮะไข่ปลาแซลมอนทุกคนเป็นกระปุกครับโหกินสดๆก่อนนะ โอ้โหม้าบีไข่ปลาแซลมอน ชอบไหม ชอบ โอเค มาตักเลยค่ะ นี่ฮะ เหนียวหนึบครับ อันนี้ของใคร
ของมาม่าค่ะ
เข้าปากเลยค่ะโอ้มีเบคอนด้วย
ใช่ค่ะ
มา
อืม เป็นไงคะ
ฟินเวอร์ทุกคนอร่อยมากรสชาติแบบกลิ่นซอสโคจูจังนี่แรงมากแล้วก็มีกรุบกรุบจากไข่กุ้งฮะจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆพอดีพอดีและแบบไข่ปลาแซลมอนนะทุกคนแตกในปากแบบโป๊ะปะเลยอ่ะ เบคอนครับทุกคน เข้าปากเลยนะมะ หมูมะอร่อยมาก
ป๊าป๊าดูเด็กค่ะ
กินอูด้ง สุดอะ นี่ทุกคน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก เฮ้ยมาเป็นเมนูที่ดีมากเลยอันเนี้ยไม่คิดว่าจะออกมาดีขนาดเนี้ย
ครบรสอะค่ะไม่เค็มไปไม่หวานไปไม่เผ็ดไปไม่เปรี้ยวไป
มีทั้ง โอ้โหโอเคเลยเนี่ยอย่างนี้เลยทุกคน on top ด้วยพวกไข่แซลมอนเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยที่รัก แตกโป๊ะปะ โอ้โห เอาตรงนี้เลย
ป๊าป๊าอร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยมากทุกคนนี่ นี่ฮะ ชัวร์มากทุกคนลองไปทำตามกันเลยครับเมนูนี้ไม่ยากฮะไป
อืม
อร่อยมากอ่ะ สุดยอดมากเลยทำกับข้าวอร่อยมากที่รัก
อืม
เนี่ยอร่อยไหมลูกโอ้ข้างหน้าไข่กุ้งโอ้ย นี่ทุกคน ไม่น่าเชื่อมันจะเข้ากันได้ ซอสไข่กุ้งแบบนัวมาก เบคอน
นั่งดีๆนะคะระวัง
ชน อะไรอ่ะ <laughs> อะไร มาเรามาซัดกันให้หมดเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ไหนป๊าป๊าบอกว่าเยอะไป
อร่อยมากอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะ นี่ฮะทุกคนคืออยากให้เมียตัวเองกินแบบเราแบบงงๆนี่ต้องมานั่งจัดระเบียบก่อนโอเค
อืมผัดแซลมอนอร่อยมากค่ะ
มันแตกโป๊ะป๊ะเลยอะ
ทำไมต้องค่อยๆโรยอ่ะ
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวเผ็ดนะลูกให้บีบีกินเหรอ
บีบีอยากลองค่ะ
นี่ทุกคน
บีบีมา บีบีขาลูกอ่ะ
กิมจิอย่างอร่อยอะ มาเบคอนค่ะ นี่เขาใส่ให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
เนี่ย ไป เริ่มอิ่มเริ่มอิ่ม เยอะมากอ่ะอูด้งก้อนขนาดเนี้ยซื้อมาก้อนกี่บาทคะ
93 บาทค่ะ
93 บาทได้จานขนาดเนี้ยจานนี้งบไม่ถึง500ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไป
เคี้ยวไปแล้วเจอไข่กุ้งกรุบๆอ่ะ
ใช่ คน กิมจิ ข้างหน้า โอ้ยไข่แซลมอนมา เส้นมันใหญ่เนาะโอ้
โอ้ยทำไมอิ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
อิ่มมากทุกคนงบไม่ถึง500ฮะทุกคนทำให้ที่บ้านกินดูฮะปีใหม่นี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย เอาอะไรอุ้ยอุ้ย
บีบีป๊าป๊าจับค่ะ
อุ้ยให้ป้ากินเหรอ
โอเคไปเข้าบ้าน
<laughs>